สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูชัชชันสาหันคำค่ะ
ดิฉันคุณครูอรุณธิราวัฒน์แผนกวิชาบัญชีค่ะ
พวกเราทั้งสองคนสอนในรายวิชาการบัญชีต้นทุนหนึ่ง วันนี้เราจะมาเปลี่ยนวิชาเป็นอาชี
เปลี่ยนวิชาเป็นอาช
ี
พ
พ
ในปัจจุบันประเทศไทยของเราอุดมไปด้วยเครื่องเทศและสมุนไพรนานาชนิดค่ะ ที่มีประโยชน์และได้นำมาประยุกต์เป็นสินค้า ที่จะนำมาเพิ่มมูลค่าให้กับอาชีพต่างๆ ได้มากมายนะคะ อย่างเช่น ยาดมสมุนไพรค่ะ
ค่ะ ในวันนี้ครูทั้งสองคนจะมาสาธิตวิธีการทำยาดมสมุนไพรและสอนวิธีการคำนวณหาต้นทุนการผลิตและราคาขายของยาดมสมุนไพรกันค่ะ
ก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบที่ใช้ผลิตในการผลิตกันนะคะ
ค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตนะคะ ประกอบไปด้วยพิมเสน การบูน เมนทอล และก็น้ำมันยูคาลิปตัสค่ะ
ซึ่งส่วนผสมทั้ง 4 ชนิดนี้จะเป็นส่วนผสมชนิดน้ำที่เราจะต้องนำมาเป็นสารตั้งต้นกันนะคะ เรามาดูวิธีการทำส่วนผสมนี้กันเลยค่ะ
เราจะมาศึกษาถึงเนื้อยาดมกันนะคะ เนื้อยาดมประกอบไปด้วย ดอกจันนะคะ กานพลู พริกไทยดำ ลูกกระวาน ลูกผักชี โกฐหัวบัว โกฐสอ ซึ่งสมุนไพรบางตัวนะคะ เราอาจจะใช้วิธีการฉีกเอานะคะ หรือบางตัวเราอาจจะใช้วิธีการตำนะคะ ป่นให้หยาบๆนะคะ อย่างเช่นเม็ดพริกไทยนะคะ ลูกกระวานแล้วก็ลูกผักชีค่ะ ส่วนดอกจันนะคะ จะเป็นชิ้นใหญ่ เพราะนั้นเราสามารถใช้มือฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ค่ะ ค่ะ ก่อนจะบรรจุด้วยน้ำนะคะ เราจะต้องใส่เนื้อตัวสมุนไพรก่อนนะคะ แต่ละชนิดเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะใส่ตามความต้องการได้เลยค่ะ ทุกชนิดนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ เมื่อใส่รวมกันไปแล้วอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แต่เมื่อรวมแล้วต้อง ไม่เกินไม่ต้องเต็มขวดนะคะ จะใส่อยู่ประมาณ2/3ของขวดค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะนักเรียน นะคะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่เราให้ครบทุกตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำนะคะ ที่เรากวนส่วนผสมไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ไปแค่พอชุ่มนะคะ อย่าใส่จนฉ่ำ เพราะว่ามันจะทำให้ นะคะ ชุ่มมากเกินไปนะคะ เอาแค่พอเปียกค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาหมักบ่มไว้นะคะ 3-7 วันนะคะ เพื่อให้ยาสมุนไพรที่อยู่ในขวดนั้นนะคะ ได้มีการจรุงกลิ่นขึ้นมานะคะ นะแล้วเราก็ติดสติกเกอร์พร้อมขาย หรืออีกวิธีการหนึ่งนะคะ เราเตรียมน้ำสมุนไพรไว้นะคะ เตรียมน้ำไว้แล้ว เราก็จะนำเนื้อสมุนไพรทั้งหมดใส่ลงไปในโหลแก้วนะคะ แล้วก็ปิดผนึกเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะอบกลิ่น แล้วจึงค่อยเอาส่วนผสมทั้งหมดที่เราอบกลิ่นไว้ 3-7 วันนี้มาบรรจุลงขวดค่ะ ต่อจากนี้เรามาคำนวณต้นทุนการผลิตนะคะ งบต้นทุนการผลิตของเราประกอบไปด้วย 3 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 วัตถุทางตรงใช้ไป ส่วนที่ 2 ค่าแรงงาน ส่วนที่ 3 ค่าใช้จ่ายการผลิตค่ะ เรามาดูส่วนที่ 1 กันนะคะ วัตถุทางตรงใช้ไปประกอบไปด้วย พิมเสน การบูน เมนทอน น้ำมันยูคาลิปตัส กานพลู ลูกกระวาน ลูกผักชี พริกไทยดำ โกฐหัวบัว โกฐสอ ดอกจัน แล้วก็บรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ เมื่อรวมต้นทุนแล้วได้ในต้นทุน 1,310 บาท ส่วนค่าแรงนะคะ เราจะกำหนดจ่ายเป็นรายชิ้นค่ะ 1 ชิ้นนะคะ เราจะจ่ายค่าแรง 1 บาท เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เราทำทั้งหมด 100 ขวด เราก็จะจ่ายในราคาขวดละ 1 บาทเป็นเงิน 100 บาทค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ประกอบไปด้วยสติกเกอร์ ค่าน้ำ ค่าไฟนะคะ ซึ่งเมื่อรวมแล้วมีค่าใช้จ่ายการผลิต 20 บาท รวมเป็นต้นทุนการผลิตทั้งสิ้น 1,430 บาทค่ะนะคะ ต่อมาเรามาคำนวณหาต้นทุนการผลิตต่อหน่วย ซึ่งต้นทุนการผลิตต่อหน่วยจะมีสมการว่าต้นทุนการผลิตหารด้วยจำนวนสินค้าที่ผลิตได้ เมื่อแทนค่าแล้วเราจะได้ต้นทุนต่อหน่วยเป็นเงิน 14 บาท 30 สตางค์ค่ะ
คราวนี้เรามาหาราคาขายกันนะคะ ราคาขายขึ้นอยู่กับว่ากิจการของเรานั้นกำหนดความต้องการในการทำกำไรอยู่ที่เท่าไหร่ ในที่นี้กำหนดกำไร 70% ของต้นทุนขายค่ะ ราคาขายจากครั้งที่แล้วนะคะ ต้นทุนได้ 14 บาท 30 สตางค์ คูณด้วยกำไร 70% นะคะ กำไรได้เท่ากับ 10.01 สตางค์ นำไปรวมกับต้นทุนขาย 14 บาท 30 สตางค์ ได้เท่ากับราคาขาย 24 บาท 31 สตางค์ ฉะนั้นเมื่อเป็นการปรับราคาให้เหมาะสมกับราคาตลาด จึงปรับราคาเป็นราคาขวดละ 25 บาทค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การทำยาดมสมุนไพร การคำนวณต้นทุนการผลิต ราคาขายไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
ค ในสภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้มีผลกระทบต่อรายได้ระดับครัวเรือนลดลง ดังนั้นเราจึงควรหันมาฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับครัวเรือนกัน โดยการ
หารายได้
ลดรายจ่าย
เพิ่มเงินออมกันนะคะ
ค่ะ ในคราวหน้าเราจะมาดูกันนะคะ ว่าครูจะทำคลิปอะไร อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe กันนะคะ
กด Subscribe กันนะคะ